สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แนวจัดทีมวางแผนนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารของเกม Saint Seiya Legend of Justice นะครับที่เราเคยเล่นไว้ในช่วงอ่า Close Beta ก่อนหน้านี้นะครับอ่าตอนนี้เขาก็กำหนดวันที่จะเปิดช่วง Open Beta แล้วนะครับก็จะเปิดในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับในเซิร์ฟของทางด้านอา Global นะครับเป็นเป็น เอ็น เอ กับ อี ยู เนาะ นะครับก็ จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับสไตล์เกมนะครับนี่อย่างที่เห็นเลยอันนี้ผมมาลองในเซิร์ฟเวอร์ของน่าจะญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นหรือจีนสักอย่างนี่แหละแต่มันเป็นคำอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นนะก็ตัวเกมนะครับอย่างที่รู้กันก็คือจะเป็น Idle RPG แนวตั้งนะครับจัดทีมต่อสู้ของเหล่าเซนนะแล้วก็ลิขสิทธิ์นี้จะเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับเป็น อาด่านเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีตั้งแต่สงคราม คือเนื้อเรื่องของเกมอันเนี้ยผมว่ามันยาวมากแล้วก็ใช้ได้เลยเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่ภาคแรกสุดเลยนะครับ Galaxy War ที่อ่า Bronze Saint สู้กันสิบ สิบคนนะเนาะแล้วก็จะมีพวก อ่าไอ้เจ้า Black Saint นะเข้ามาแจมเนาะกับ Phoenix นะครับแล้วก็ตัดไปเป็นสู้กับ Silver Saint ต่อนะครับแล้วก็ ยาวไปจนถึงสู้ Gold Saint แล้วก็รู้สึกเนี่ยของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยอ่าเท่าที่ผมเห็นนะเกี่ยวกับตัวละครนะครับเขาจะมี พวกนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรมาริเนอร์ป่ะ ที่เป็นขุนพล เหล่าขุนพลของโพไซดอนนะครับอย่างเจ้าตัวโซเลนไซเลนเนี่ยนะครับ ตัวที่มันมีขลุ่ยอ่าที่มันฆ่าอัลเดบารันน่ะ นะครับแล้วก็ คานอนนะ
海の神になるのだ。
แล้วก็ พวกตัวต่างๆนะครับตัวที่ เป็นขุนพลของเสา เสามหาสมุทรต่างๆนะอันนี้มหาสมุทรอินเดียใช่ไหมที่ทำชิริวตาบอดนะครับ อ่าแล้วก็รวมไปจนถึงพอท้ายๆเนี่ยจะมีพวกเหล่าสเปกเตอร์นะครับอย่างเจ้าพวกราดามันทีสนะครับหรือว่าจะเป็นอาจารย์ ใช่ชิออนมากคนนี้ผมจำชื่อไม่ได้อาจารย์ของมูครับที่เป็นเคียวโกคนแรกอะนะเออนี่ก็มีมีมาด้วยรวมไปถึง อ่าพวกชุดกอดคลอสนะครับก็ตอนนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยหลุดมาสองชุดแล้วก็คือชุดกอดคอสของชิริวนะครับโอ้แบบเท่มาก นะครับนี่นะแล้วก็กอดคอสของเซย่านะครับ อ่ารวมถึงพวกตัวเทพอย่างอาเทนาในชุดกอดคอสนะครับ แล้วก็ตัวโพไซดอนแต่ว่าฮาเดสเนี่ยจะมีแค่ในร่างของชุนนะตอนนี้นะครับยังไม่มีฮาเดสร่างจริงนะ แล้วก็เทพฮิปนอสกับธานาทอสนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อเรื่องของเกมนะครับ แล้วก็ระบบของเกมนะครับ นี่ ก็เป็นการเล่นแบบ idle สามารถเก็บได้ อ่าแบบเหมือนปิดปิดออฟไลน์ไว้แล้วก็มาเก็บพวกของพวกนี้ได้นะครับ เหรียญทองพวกหินอัปเกรด พวกอุปกรณ์อุปกรณ์สวมใส่เนาะทั่วไป นะพอเลเวลขึ้นก็ได้เพชรเพิดด้วย แล้วก็มี mission รายวันนะครับ เพชรหาค่อนข้างง่าย แล้วก็พวกตั๋วสุ่มก็จะเป็นไอ้เขียวๆเนี่ย ก็หาไม่ยากนะครับทำ mission พวกอะไรพวกนี้ก็ได้เรื่อยๆนะครับ มีของแจกเยอะพอสมควร นะครับ โอ้ยตรงนี้เดี๋ยวจะได้ตั๋วเพิ่มอีกแล้วเนี่ยขาดอีกนิดเดียวเอง แต่พอดีว่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟของญี่ปุ่นไงเราเราก็เลยไม่ได้มาแปลกันนะครับ แล้วก็เล่นเจ็ดวันเนี่ยอ่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะได้โกเซนประมาณ อย่างแย่ๆเนี่ย ผมว่าจะได้สักสามตัวนะครับ ที่เป็นตัวห้าดาวเลย นะ แล้วก็ไม่ต้องมากินอ่าแต่ถ้าพวกบอลเซนเนี่ยเราต้องมากินดาวมันต่อนะ นะครับ อืม อันนี้เดี๋ยวลองสู้ให้ดู ระบบมันก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเรายังไม่ตีด่านเนาะ ถ้าเราตีด่านก็ ปึ๊บ มันก็จะตัดเข้าฉากมานะครับ ผมตอนนี้นี่มีฮาเดส ฮาเดสเป็นแทงนะฮิวเองด้วยนะครับ แล้วก็มี sup เป็นอาเทนาฮิวได้กับหมูที่กลางโล่ได้นะครับ ส่วน damage เนี่ยเป็นฟินิก อ่าตัว ซี ซี นี่ก็จะเป็นคามิวนะครับ ที่ Aurora Execution แล้วก็ยึดศัตรูไว้แข็งได้ นี่ก็จะเป็นทีมคร่าวๆที่แบบเราจัดมาเนาะ ตัวเกมถือว่าสนุกใช้ได้นะครับ ใครที่แบบชอบแนว idle แล้วก็เป็นแฟนของอนิเมะ หรือว่าการ์ตูนเรื่อง Saint Seiya อยู่แล้วเนี่ย ก็น่ามาเล่น แม้ว่ามันจะเป็นแนวตั้งนะ แต่ว่า ผมมองว่ามันโอเคอะเสียงพากย์เสียงเพลงนะครับ ระบบต่างๆ ด่านต่างๆ ค่อนข้างเยอะ ใช้ได้ แล้วก็อีกอย่างคือมันเป็นแนว idle ไม่ไง เราไม่ต้องมาเสียเวลาแบบ นั่งฟาร์มวันหนึ่งกับเกมเกมเดียวหลายๆหลายๆชั่วโมงนะครับ อืม เรื่องการกินดาวของเกมนี้ก็ไม่ยากนะครับ สามารถแบบ อ่าสุ่มกาชาได้ตัวซ้ำเนี่ย มันก็จะกินกินสองตัวนะครับ มันก็จะดาว up ขึ้นเนาะ แล้วพอ ดาว up ไปขั้นหนึ่งปุ๊บคราวนี้มันมันจะไปกินตัวอื่นได้ ขอแค่ดาวเท่ากันนะครับ คล้ายๆระบบของ Crimson Heart อ่ะเจอบอสแล้ว อันนี้เป็นในโหมดของเนื้อเรื่องนะ ยังสู้อยู่กับพวก Black Saint อยู่เลย แล้วก็อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราพาไปดูพวกของนะครับ พวก item ที่เขาขายในเกมนี้คือแบบ อ่าคนที่แบบคิดจะเล่นยาวๆนะ ก็ ดูจากงบประมาณแล้วเนี่ย เกมนี้ก็ไม่ไม่แพงมากนะครับ ถือว่า เติมพวกแพ็ครายเดือนหรือว่าแพ็คเติบโตก็เล่นได้แล้วนะครับ เพราะมันก็จะได้เพชรได้ของที่แบบ อ่าเอามาสุ่มกาชาได้ในระดับหนึ่งเนาะไม่จำเป็นต้องไปถึงขนาดว่า โอ้เป็นวานของเซิร์ฟหรอก <laughs> นะครับ วันนี้มันยังสู้ไม่จบอีกเหรอเนี่ย นานมากนานมาก Aurora Execution แข็งเลยนะครับ นะแล้วก็ฟินิกโฮโยกุเทนโชคือ skill ของตัวละครจริงๆแล้วมันจะมีสี่ skill นะครับแต่ว่าเราต้องปลดล็อกเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ มันถึงจะใช้ได้ครบทั้งสี่ skill นะครับแรกๆเนี่ยใช้ได้แค่ skill เดียวนะครับแล้วก็พอเลเวลยี่สิบก็จะใช้ได้สอง skill อ่า เริ่มแรกก่อนเลยเติมตังเนี่ยอ่าถ้าเติมตังปุ๊บเนี่ยอ่าเขาจะให้ตัวอาเทนามานะครับ แต่ของผมเนี่ยพอดีสุ่มได้อ่ายังไม่ได้เติมกันเพราะว่า เซิร์ฟนี้ผมเติมไม่ได้ <laughs> โอ้ยด่านไม่ยอมจบเดี๋ยวนะ อ่าพูดถึงอาเทนานะครับก็จะเป็นตัวแบบคอย sup heal เนาะ แล้วก็อ่าเริ่มมานะครับเขาจะให้เราสุ่มแบบตอนตอนตอน tutorial เลยเนี่ยมันก็จะมีโกเซนให้มาตัวหนึ่งส่วนมากก็จะได้เป็นคามิลนี่แหละครับ นะเอามาใช้บางคนก็ได้เป็นชูร่าบ้าง อ่าแล้วก็เล่นครบเจ็ดวันเนี่ยเขาจะมีไอโอเรียแจกให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บเพชรเก็บพวก อ่า เขาเรียกอะไรตัวสุ่มนะครับใบสุ่มสามารถสุ่มได้ ก็มีโอกาสที่จะได้สุ่มอีกประมาณสี่ สี่สิบนะครับ สี่สิบหรือห้าสิบนะ ประมาณนั้นก็มีโอกาสได้ตัว ตัวพวกโกคอสมานะครับ ซึ่งมันจะทำให้แบกทีมได้ดีมากเลยช่วงต้นๆนะครับ เพราะว่าพลังมันแข็งแกร่งกว่าพวกบอลเซนธรรมดา อ่าโอเคตรงนี้จบด่านแล้ว พาเราไปไหนอีกแล้วเนี่ย <laughs> ปลดล็อกด่านมานะครับโอ้นี่มี ด่านปราสาทอะไรไม่รู้ ของขวัญเนอะ เหมือนเป็นที่ปลูกต้นไม้เลย ปลูกแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับอืมตรงนี้ เหมือนทำสวน อ่ามันมีโหมดเยอะมากนะครับของเกมนี้ อ่าแล้วก็ในส่วนของด่านท้าทายนะครับอันอันตรงกลางเนี่ยคือด่านสู้ปกติใช่ไหมอันนี้จะเป็นด่านท้าทายคล้ายๆพวก อ่า ลุยด่านสู้บอสลุยอันนี้เป็นเรทเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับของรางวัลก็จะมีบอกอยู่นะ นี่ก็เป็นปราสาทนะครับแล้วก็ อันนี้อะไรวะ เหมือนเหมือนปลาลอง พี วี พี หรือเปล่าลองดิ โอ้ยพลังอย่างเยอะ <laughs> ทำไมพลังพวกนายเยอะกันจัง เจ็ดหมื่นนะครับโหพลังเราแค่หมื่นเก้าเอง เราจะอะไรไปสู้เขา มีพลังแบบสักหมื่นกว่าบ้างไหมครับ ไม่มีเลย สองหมื่นสองเราสู้ได้ไหม ลองดูนะครับ อ่ะ วางตัวไป ตัวหน้าเป็นอิคิ
行くぞ。
愛の力に。
仕方ありませんね。
อ่ะ ลองดู อ่า นี่ก็จะเป็น พี วี พี จริงด้วยนะครับ เอ้ย ฮาเดสเรา ตีแล้วดูดเลือดได้ไม่กลัว อ่า เรียบร้อยฮะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ อ่า โหมด พี วี พี นะครับ อ่า บวกแต้มด้วย พลังเราน้อยอ่ะ อย่าเพิ่งสู้เลย <laughs> ขอไปฟาร์มก่อน เพิ่งเล่นมาได้แค่ สองสาม วันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพามาลองดูพวกด่านพวกนี้บ้าง อันนี้ก็เป็นด่านท้าทายนะครับ ก็จะมีพลังบอกแล้วก็ของรางวัลบอกเนาะ โอเค รู้สึกว่า แบบนี้แหละ สู้กับพวก อันนี้ Silver Saint เนาะ โอ้ ฝั่งนู้นมีมูเหมือนกัน ก็ตัวที่ค่อนข้างเล่นแล้วได้เปรียบนะครับ คือตัวที่แบบ มี buff มี heal อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ ซี ซี นะครับ เท่าที่ผมลองเล่นคร่าวๆดูนะ อันนี้จะคล้ายๆด่าน สารสาบสูญของเกม Destiny Girl นะเนี่ย ครับ สามารถเลือก buff เลือกอะไรได้ เราให้ลงลงให้ดูอย่างละด่านละกัน แล้วก็อันนี้เป็นสู้นะครับ ปึ๊บ อาทิน่ามาด้านนี้ อ่า ก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับ เกมนี้ก็เดี๋ยว น่าจะได้เจอกันอีกประมาณ หก วันนะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมเราก็จะ มาเล่นเกมนี้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวส่งท้ายด้วยการ สุ่มกาชาสักนิด ผมน่าจะมีเพชรเหลือบ้างนะ ว่าแต่ตรงนี้คือ อ๋อ อยู่นี่ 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 โอ้แจกธนูทองฟรีสิบอัน เอาไว้ลุยด่านใช่ไหม เออ พูดถึงธนูทองเราก็ลืมให้ดูพวก ไอเทมนะครับ ที่เวลา เติมงงเติมเงินอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวนะ ไปที่ช็อป อ่า ตรงนี้คือในส่วนของเติมตังครั้งแรกนะครับ จะได้อาเทนานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมหาเติมตังก่อนนะ อ่า น่าจะอยู่ในนี้ ไม่ใช่แฮะ <laughs> อันนี้เป็นกวาดล้าง ส่วนเติมตังค์นี่ผมยังหาจำไม่ได้นะมันอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้มีพวกของอ่านี่ไง เจอแล้วนะครับนี่คือพวกเวลาเติมเงินครบ อ่าแพ็กเกจต่างๆนะครับก็จะได้ของเนาะแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเติมสะสมอยู่ด้วยนะครับน่าจะอ่านี้หรือเปล่า นี่ไงเติมสะสมนะครับก็ เติมประมาณ สามพันห้าร้อย ก็จะได้ตัวอ่าเจ้า
私こそが
ซากะ
この時代の救世主なのだ。
เจมินี่ซากะในร่างของที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงนะครับที่ปลอมตัวเป็นเคียวโกอ่ะแล้วก็จะมีของนะครับงบประมาณก็ สามพันห้าร้อย นะครับหรือว่าจริงๆเติมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ก็จะได้เจ้าชุนนะครับแต่ว่าเวอร์ชันเนี่ยจะเป็นใส่ชุดทองของเวอร์โก้
戦わなければならない時があるんだ。
นะครับ มาตรงนี้แล้วก็พวกนี้ก็จะมีรายละเอียดของพวกแพ็คเติมเงินนะครับอันนี้ก็ ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ หกเจ็ดร้อย ก็ดูแล้วโอเคอะราคาก็ไม่แพงมากนะครับ เล่นได้ อ่าอันนี้ก็คือคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชาก่อน สุ่มกาชานี่ก็จะใช้เพชรนะครับเพชรฟรีได้เรื่อยๆนะอันนี้ผมสุ่มมาหลายรอบแล้ว แล้วก็พอสุ่มจนครบเนี่ยมันเหมือนจะการันตีบัตรทองให้นะครับนี่ผมสุ่มไปสี่สิบเอ็ดรอบแล้ว นะครับนี่เดี๋ยวได้สุ่มอีกอีกรอบหนึ่งแหละ อ่าตู้ที่สุ่มได้คือตู้เดี๋ยวนะ อ่าตู้นี้นะครับใช้เพชรหรือไม่ก็เป็นตั๋วไอ้เขียวๆนี่นะ ปุ๊บอีกหนึ่งรอบ skip ไปเลยได้ไหมเอ่ย โอ้ยได้ซิลเวอร์เซน ตัวเดียวเลย <laughs> ดูไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าซิลเวอร์เซนนี่ก็ห้าดาวเหมือนกันนะแล้วก็พวกตัวซ้ำนะครับเราสามารถเอามาใช้ในการอ่า กินดาวมันได้นะครับเนี่ย เข้ามาที่หน้าตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างตัวไหนซ้ำเยอะๆเนี่ย อ่าอย่างเซย่าแบ็กเซย่าเนี่ยซ้ำปุ๊บนะครับแล้วก็ให้มันกิน กินกันเองก็จะเป็นเพิ่มดาวไปเป็นสี่ดาวนะครับ ปึ๊บอ่าแล้วพอสมมุติเรามีสี่ดาวแล้วเนี่ยเราอยากเพิ่มให้มันเป็นห้าดาวนะครับเราก็ให้มันกินตัวสี่ดาว อันนี้สมมุตินะก็จะเพิ่มเป็นห้าดาวนะครับ โอเคครับอ่ะก็อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วเดี๋ยวไงเจอกันวันที่สิบสอง กรกฎาคมนะครับกับเกม Saint Seiya Saint Seiya เดี๋ยวนะ Saint Seiya Legend of Justice นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ